สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเรายอดวายร้ายตอนที่310ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอย support เราในช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคารก็สำหรับท่านที่ต้องการจะ donate ก็สามารถ donate ได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเนาะโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากการที่ลู่โจนั้นได้สาธิตผนึกตาประทับทั้ง6ให้เราผู้โสและทุกคนในจินถิงซานได้รับชมนั้นได้จบลงและแล้วบัดนี้ ก็เป็นหมวดหมู่ในการพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อของม่านพลังจินถิงซานดูเหมือนว่าม่านพลังที่อ่อนแรงลงนะครับแทบที่จะไม่สามารถรับมือกับผู้บุกรุกได้อีกต่อไป ในอดีตนั้นลู่โจจึงสงสัยเหลือเกินว่าฟานลี่เทียนมีวิธีการอะไรที่สามารถผ่านม่านพลังของจินจิงซานมาได้ฟานลี่เทียนนั้นจึงอธิบายว่าตัวเองมีเทคนิคนะครับรวมไปถึงอีกอย่างที่เขามีนั่นก็คือน้ำเต้าที่เป็นอาวุธระดับสวงสวรรค์นั่นเอง ลู่โจเองก็รู้ดีนะครับว่าน้ำเต้าของฟานลี่เทียนไม่ใช่ของธรรมดาเพราะแบบนั้นเขาจึงไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรแต่ถึงแบบนั้นคนอื่นๆนะครับโดยเฉพาะฟานสงกับอ้าปากค้างดวงตาของทุกคนนั้นนอกจากลู่โจแล้วได้แต่เบิกกว้างทุกคนนั้นประหลาดใจ ก่อนหน้านี้นะครับฟานลี่เทียนได้สูญเสียพลังวรยุทธ์ทั้งหมดไปตัวเขาไม่สามารถใช้พลังลมปราณได้เลยแต่ในตอนนี้ตัวเขาสามารถใช้ขวดน้ำเต้าได้อีกครั้งแล้วฟานลี่เทียนผู้ที่มีพลังนะครับอีกครั้งรู้สึกเหมือนกับมีชีวิตชีวามากขึ้นสมบัติจากป่าทมิฬหัววูเตาอุทานออกมาด้วยความตกใจเฮ้อข้าก็แค่โชคดีเท่านั้นฟาลี่เทียนกล่าวลู่โจและเล่งลั่วเคยได้ยินฟาลี่เทียนพูดถึงเรื่องนี้มาก่อนนะครับพวกเขารู้ดีว่าขวดน้ำเต้าประหลาดอันนี้มาจากป่าทมิฬป่าทมิฬเป็นป่าที่ถูกไฟไหม้ครั้งใหญ่ไปสิ่งที่หลงเหลืออยู่ในนั้นนะครับ มักจะถูกนำมาสร้างเป็นของวิเศษเช่นนี้ระดับของมันนั้นนะครับคงจะไม่ต่ำไปกว่าอาวุธระดับสวงสวรรค์ทั่วไปแน่นอนอย่างที่ทราบกันนะครับอาวุธระดับสวงสวรรค์เองก็มันยังมีแยกออกไปนะครับปกติ ระดับกลางแล้วก็ระดับสูงสุดเนาะของในส่วนของฟาลี่เทียนเนี่ยอย่างน้อยๆก็เกือบๆน้องจากระดับสูงสุดแน่นอนครับเพราะว่ามันเจ๋งไงครับโอเคนะครับทุกคนต่างก็รู้กันดีนะครับอาวุธธรรมดา ใช้ต่างกันอาวุธธรรมดานั้นนะครับของคนธรรมดานั้นที่ใช้กันต่างก็เป็นของคุณภาพต่ำมันมักจะถูกสร้างขึ้นมาแบบหยาบๆจากวัสดุต่ำๆนอกจากอาวุธระดับธรรมดานะครับมันมีอาวุธที่อยู่เหนือกว่านั้นอีก4ระดับด้วยกันใช่แล้วครับมันคือระดับทั่วไปและถัดมาจะเป็นระดับลึกลับและถัดมานะครับก็จะเป็นระดับโลกนั่นเองและท้ายที่สุดมันก็ไม่ใช่อย่างอื่นใดนะครับจะเป็นระดับสวงสวรรค์ ตั้งแต่อาวุธระดับโลกขึ้นไปนะครับ อาวุธพวกนั้นสามารถสร้างความผูกพันกับผู้ใช้ได้ เมื่อความผูกพันที่มีต่ออาวุธถึงจุดสูงสุด อาวุธชิ้นนั้นก็จะสามารถปลดปล่อยพลังอภินิหารปลดปล่อยพลังที่แท้จริงออกมาได้ นี่มันสุดยอดแห่งอาวุธชัดๆ อาวุธระดับสวงสวรรค์นะครับ นับว่าเป็นอาวุธที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว การจะใช้งานมันเองนะครับ ต้องมีอุปนิสัยตรงกับอาวุธเฉกเช่นเดียวกัน ตามธรรมชาติแล้วนะครับ ผู้คนมักจะเป็นฝ่ายเลือกอาวุธแต่ระดับ ของอาวุธระดับสวงสวรรค์นั้น มันต่างกัน อาวุธระดับสวงสวรรค์สามารถเลือกผู้ใช้ได้เหมือนกัน นอกจากนี้อาวุธนะครับยังเหมาะสมกับ นอกจากนี้นะครับ อาวุธที่ดียังต้องเหมาะสมกับความสามารถของผู้ใช้ด้วย ถ้าหากให้ดาบหรือกระบี่กับหัวยู่จิงนะครับ ที่เชี่ยวชาญธนูไป มันก็ไม่ต่างอะไรจากการ ยื่นหวีให้กับหัวล้านนั่นเอง สำหรับผู้ที่เชี่ยวชาญในการใช้วิชาแห่งเสียงนะครับ อาวุธที่ อยู่ในรูปแบบของเครื่องสายหรือเครื่องเป่ามักจะเป็นอาวุธที่เหมาะสมกับคนเหล่านั้น แต่ถึงแบบนั้นนะครับ การจะตามหาผู้ฝึกยุทธที่ฝึกฝนเคล็ดวิชาแห่งเสียงจนเชี่ยวชาญได้นั้น มันหาได้ยากไม่ต่างอะไรจากอาวุธระดับสวงสวรรค์อ้อคนที่ใช้เสียงนะครับ บัดนี้ตั้งแต่เริ่มเรื่องมาเรายังไม่เคยเห็นกันเลยนะครับ คนที่ใช้แบบเครื่องดนตรีอย่างพวกพิณนะครับ ราชาแห่งพิณเพลงที่แบบตัวตึงๆนะครับ รวมไปถึง คุยปีศาจอะไรประมาณนั้นเนาะเรายังไม่เคยเจอเนาะก็ ถ้าในจั่วฟันก็จะเป็นแววเสียงกระบี่ศักดิ์สิทธิ์นะครับจำได้ไหมมันกูดที่นะครับ แต่ว่าในเรื่องนี้ยังไม่มีตัวละครไหนที่แบบใช้เสียงเทพๆออกมาเลยเหมือนที่ลู่โจกล่าวเมื่อกี้นะครับ แต่ไม่ว่าเป็นอาวุธแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ ท้ายที่สุดแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้ใช้ที่จะดึงศักยภาพของมัน ว่าจะดึงออกมาได้มากแค่ไหน แม้ว่าในโลกจะมีอาวุธแปลกประหลาดมากมายหลายประเภทนะครับ แต่ถึงแบบนั้นคนใช้น้ำเต้าเป็นอาวุธก็ยังคงเป็นอะไรที่ประหลาดมากอยู่ดีเล่งลั่วถามออกมาอย่างห้วนๆน้ำเต้าเน่าๆจะใช้ทำอะไรได้บ้างฟานลี่เทียนนะครับได้โบกมือ ในตอนนั้นเองน้ำเต้าก็ได้บินกลับมาหาเขาเฮ้อมันมีประโยชน์หลายอย่างเลยล่ะข้าสามารถใช้มันทุบหัวใครก็ได้แม่แบบนี้กวนตีนฟานลี่เทียนชัดๆฟานลี่เทียนกวนตีนเล่งรั่วชัดๆเลยนะครับผู้โสสองคนนี้เคมีเข้ากันสุดๆเลย ข้าสามารถใช้มันเป็นหมอนหนุนนอนและข้ายังสามารถใส่มันใส่เหล้าเพื่อใช้มันเพิ่มความสดชื่นหรือเติมความเมาไม้ได้อีกด้วย เฮ้อฟานลี่เทียนดูพึงพอใจมากนะครับกับอาวุธชิ้นนี้ทุกคนนะครับก็ต่างจ้องมองเขาเขาก็ได้พูดขึ้นเฮ้พวกเจ้าอย่ามองข้าแบบนั้นข้าพูดความจริงอยู่นี่ไงเล่งลัวนะครับไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยินเลยใครจะไปเชื่อกันไอ้บ้านี่ มันบ้าไปแล้วฟานสงได้พูดชื่นชมน้ำเต้านะครับเต้าฟานไม่เลวเลยข้าหวังว่าสักวันข้าจะได้อาวุธประจำตัว ของข้าด้วย ข้าหวังว่าสักวันข้าจะหาอาวุธประจำตัวของข้า จนเป็น สิ่งที่ มีความพิเศษและตัวเองเชี่ยวชาญเจอบ้าง เฮ้อเฮ้อเฮ้อเจ้าอยากได้งั้นเหรอ ไม่มีใครในโลกไม่อยากได้อาวุธระดับสวงสวรรค์หรอกนะมันถือเป็นหนึ่งในความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ว่าได้แต่น่าเสียดายอาวุธระดับสวงสวรรค์เป็นอะไรที่หายากมากฟานสงได้พูดตอบกลับมา แล้วเจ้าจะพูดยังไงถ้าหากวันหนึ่งเจ้าฝึกฝนตัวเองไปถึงขั้นมหาภัยพิบัติศักดิ์สิทธิ์หรือก็คือขั้นหยวนเซินเจีย และ เมื่อถึงเวลานั้น สิ่งนี้นั้นข้าจะมอบให้กับของขวัญเจ้าในตอนนั้นฟานลี่เทียนได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้ม ฮะแม้ว่าทั้งคู่นะครับอาจจะสนิทสนมกันเนื่องจากมีชื่อฟานเหมือนกันก็เรายังไม่ได้ยืนยันชัดเจนนะครับว่าไอ้ฟานลี่เทียนเนี่ยเป็นญาติโกโหติกาส่วนไหนของฟานสงนะครับแต่น่าจะมีความข้องเกี่ยวกันทางสายเลือดแน่นอนแค่เนื้อหามันยังไม่เปิดเผยแบบเป็นปู่หรือเป็นพ่อหรือเป็นอะไรชัดเจนนะครับในส่วนของฟานสงเมื่อได้ยินแบบนั้นถึงกับต้องตกตะลึงนะครับ ใครจะไปคิดล่ะครับต่อให้สนิทสนมกันมากมากขนาดไหนแต่ถึงขนาดที่มอบอาวุธระดับ สวงสวรรค์ซึ่งมอบของหายากให้แบบนี้เนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากแม้แต่ผู้ฝึกยุทธที่ฝึกฝนไปถึงขั้นฟานเฮยนะครับคนคนนั้นก็จะรู้ดีว่าการจะหาอาวุธระดับสวงสวรรค์ได้มันยากเย็นมากแค่ไหนฝานลีเทียนได้พูดต่อ อย่างน้อยๆเจ้าต้องมีวรยุทธ์อยู่ที่ขั้นหยวนเสินเจียก่อนล่ะนะถึงจะใช้งานอาวุธระดับสวงสวรรค์ได้อย่างเต็มที่อย่าลืมฝึกฝนตัวเอง อย่างตั้งใจล่ะเฮ้เฮ้อย่าล้อข้าเล่นหน่อยเลยนะตาเฒ่าฟานข้าไม่คิดจะแย่งอาวุธของท่านหรอกฟานสงตอบแบบฟานลี่เทียนไปนะครับความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นแตกต่างจากความสัมพันธ์ของคนอื่นอย่างสิ้นเชิงฟานลี่เทียนได้ ตอบกลับมาได้อย่างดีมากนะครับ <coughs> ในตอนนี้ฮัววูเต๋าไม่สามารถอดทนได้อีกต่อไปตัวเขาคำนับลู่โจได้โปรดสั่งสอนข้าด้วยเถิดท่านปรมาจารย์ท่านสามารถสร้างตัวอักษรที่10ของผนึกตาประทับทั้ง6ได้ยังไงกัน เฮ้อคงมีแต่ต้องบอกความจริงสินะลู่โจลูบเขาของตัวเองนะครับตราบใดที่เขาไม่จำเป็นต้องสาธิตพลังอะไรอีกตัวเขาก็สามารถตามคำขอนั้นได้บังเอิญว่าลู่โจนั้น ได้รับข้อมูลเชิงลึกบางอย่างมานะครับจากการสาธิตครั้งนั้นการจะฝึกฝนเคล็ดวิชาเต๋านะเป็นการใช้พลังจากธรรมชาติและพลังที่มีต้นกำเนิดมาจากผืนฟ้าและผืนแผ่นดิน หัววูเต๋ารู้สึกสับสนกับคำพูดที่คลุมเครือของลู่โจลู่โจได้ คิดว่านะครับ คำอธิบายก่อนหน้านี้ของเขาค่อนข้างชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วเจ้าเข้าใจสินะหัววูเต๋านั้นรู้สึกละอายนะครับตัวเขาเป็นถึง ผู้ฝึกยุทธอาชญะจากสำนักหยุนแต่หากตัวเขาบอกว่าไม่เข้าใจมีหวังเสียหน้าต่อหน้าเด็กๆแน่นอนนะครับเพราะเช่นนั้นแล้วเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องตอบไปว่า ข้าเองก็คิดแบบนั้น เอาล่ะเจ้าก็ได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้เนี่ยแต่หากเจ้านั้นสามารถไต่ตองมันมากพอลู่โจมือไขว้หลังของตัวเองนะครับก่อนที่จะเดินกลับไปยังศาลาจินจิงซานห้องโถงหลัก เขามีปรัชญาจากในชีวิตเก่าของตัวเองมา เขามี <coughs> ปรัชญาจากในชีวิตเก่าของตัวเองนะครับเอามาสั่งสอนชายชราแบบนี้ เรื่องทั้งหมดลู่โจได้พูดออกมานะครับมันเป็นเรื่องทั่วไปที่สามารถพูดและใช้ได้ทุกโอกาสนั่นเองไม่น่าแปลกใจที่จะไม่เข้าใจวิธีนี้มันยอดเยี่ยมและลึกซึ้งมากยิ่งไปกว่านั้นนะครับลู่โจก็ ไม่ได้รับแต้มบุญอะไรมากจากการชี้แนะนี้เลยเมื่อเห็นแบบนั้นตัวเขารู้ทันทีว่าสาวกของเขาไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากคำแนะนำท้ายสุดแล้วฮัววูเต๋าเป็นเพียงแค่ชายชรานะครับอนาคตและความหวังนั้นที่จะไปถึงจุดสูงสุดได้มันก็เหลือน้อยเต็มทีคงจะเป็นการดีกว่านะครับถ้าลู่โจพุ่ง เพ่งความสนใจไปที่เหล่าศิษย์ทั้งหลายนะครับเพราะว่ายังเป็นคนหนุ่มสาวยังไงขึ้นลูกหลังมันก็ ไปได้ไกลกว่ายิ่งไปกว่านั้นนะครับลู่โจไม่ได้รับแต้มบุญอะไรจากการชี้แนะ บรรทัดเดิม <coughs> ขอให้เดินทางปลอดภัยครับท่านปรมาจารย์ลู่โจกำลังเดินจากมาคนอื่นๆต่างก็โค้งคำนับนะครับคารวะจัวอี้ไปที่ลู่โจ ลู่โจเดินกลับไปยังศาลาทางตะวันออกตัวเขานะครับกำลัง นึกถึงพลังที่ได้มาจากเคล็ดอักษรสวรรค์พลังแรกที่ลู่โจได้รับมาก็คือพลังแห่งการพูดนะครับมันเป็นพลังเกี่ยวกับการใช้คลื่นเสียงนั่นเอง พลังที่สองที่ได้รับมาก็คือพลังแห่งความเงียบนะครับมันเป็นพลังดอกบัวสีฟ้าที่เบ่งบานนั่นเองพลังนี้นั้น <coughs> ใช้การป้องกันแล้วก็เป็นการสะท้อนนะครับ และพลังที่3คือพลังชีวิตแห่งอดีตมันจะต้องเป็นพลังที่สามารถจำลองพลังจากเคล็ดวิชา ของผู้อื่นที่ได้เห็นอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะ มีเงื่อนไขการใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับมันคง ไม่เห็นสุดยอดวิชามองปุ๊บก๊อปปี้ได้ปั๊บ แบบนี้ไม่มีใครชนะลู่โจหรอกครับก็มันน่าจะมีเงื่อนไขและข้อจำกัดอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในอนาคต นอกจากนี้นะครับการทำความเข้าใจเคล็ดอักษรสวรรค์ยังสามารถให้ทำให้ตัวเขาระงับพลังเวทมนต์คาถาได้พลังบทสวดรวมไปถึงพลังร่างอวตารอันนี้ถือว่าเป็นผลพลอยได้ที่บอกได้เลยว่าโคตรอภิมหา OP นะครับในโลกของผู้ฝึกยุทธการที่มนุษย์มนุษย์ผู้หนึ่งนั้นจะ ต้านทานเวทมนต์คาถาคุณไสยได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นเรื่องที่หาได้ยากนะครับแต่ลู่โจเหมือนกับได้รับวัคซีนอันดีนะครับจากเคล็ดอักษรสวรรค์ที่สามารถปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายพวกนั้นได้โดยปริยาย ลู่โจมั่นใจมากนะครับว่าพลังเคล็ดอักษรสวรรค์เหล่านี้นั้นเชื่อมโยงกับชิ้นส่วนคัมภีร์วิชาอักษรสวรรค์ในตอนนี้ตัวเขาได้ร่ำเรียนวิชาวิเศษไปถึง3วิชาแล้วถ้านับจากชิ้นส่วนที่พระเอกมีทั้งหมดนะครับ4ชิ้น4ประเภทด้วยกันถ้าหากเป็นแบบนั้นจริงพระเอกก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้นนะครับว่าแล้วเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์วิชาที่4นั้นอยู่ที่ไหนกันแล้วถ้าได้มาซึ่ง ชิ้นนั้นพระเอกของเราเนี่ยจะ มีพลังแบบไหนนะครับที่ได้รับมาอุ้ยไม่รู้ครับยิ่งไประดับสูงก็ยิ่งได้มากนะครับเคสอักษรสวรรค์เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่โกงระดับหนึ่งเลยเนาะเมื่อลู่โจคิดถึงเรื่องนี้นะครับตัวเขาก็มองไปที่ภาพวาดเก่าแก่ที่อยู่บนโต๊ะตัวเดิม ที่ภาพวาดลู่โจมองเห็นสุสานแห่งดาบได้ชัดเจนเป็นไปตามคาดของสิ่งนี้มีไว้เพื่อแสดงที่อยู่ของชิ้นส่วนเคล็ดอักษรสวรรค์ลู่โจที่พินิจพิเคราะห์นะครับภาพไปหลายครั้งแล้วนอกเหนือจากเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์และสุสานแห่งดาบส่วนอื่นของภาพยังคงพร่ามัวนะครับลู่โจได้แต่รอเบาะแสต่อไปนะครับว่าชิ้นส่วนของเคล็ดอักษรสวรรค์ชิ้นที่4มันจะปรากฏมาเมื่อไรและมันจะเป็นสถานที่ไหนมันก็เหมือนกับที่ลู่โจเคยสงสัยในตอนแรกนะครับว่านี่เป็นแผนที่ขุมสมบัติก็มันเป็นแผนที่ขุมสมบัติจริงๆนั่นแหละครับ เพราะว่าเราจะเรียกมันว่าแผนที่ขุมสมบัติก็ไม่ผิดนะครับมันคือสถานที่ที่จะ แสดงสถานที่เก็บชิ้นส่วนของเคล็ดอักษรสวรรค์นั่นเอง ถ้าหากลู่โจยังมีภาพวาดนี้นะครับลู่โจก็ไม่ต้องกังวลว่าจะหาชิ้นส่วนเคล็ดอักษรสวรรค์ไม่ได้อีกต่อไปนะครับเพราะว่าด้วยสิ่งนี้ลู่โจ สามารถ รอคอยนะครับและให้มันปรากฏและตามหามันได้เสมอหลังจากที่มันยังคงไม่ปรากฏลู่โจก็ได้ใช้เวลาด้วยการไปนั่งสมาธินะครับแล้วก็ทบทวนบทเรียนเดิมของเคล็ดอักษรสวรรค์ที่ตัวเองมีในขณะเดียวกันนะครับภาพตัดสลับมาที่กระท่อมอันแสนจะเงียบสงบสือวูหยาได้ไอออกมาอย่างรุนแรง <coughs> สือวูหยานะครับรีบถอดเสื้อคลุมของตัวเองออกนะครับ <coughs> บัดนี้ผนึกมนตรานะครับจางลงไปในทุกทีแต่ถึงแบบนั้นสือวูหยาก็ยังไม่สามารถเดินพลังลมปราณได้ <coughs> นี่มันเป็นวิชา มนตราแห่งเต๋าจริงๆอย่างนั้นเหรอสือวูหยาลุกขึ้นยืนนะครับตอนนี้ตัวเขารู้สึกดีขึ้นมากแล้วตัวเขารู้สึกว่าพลังมนตราอันนี้จะผนึกพลังวรยุทธ์ของเขาได้อีกไม่นาน เย่ฉีชิงได้ปรากฏตัวเมื่อเห็นสีหน้าของสือวูหยาเปลี่ยนไปเขาก็พูดขึ้นท่านเจ้าสำนักไม่เป็นไรข้าสบายดีสือวูหยาตอบกลับพร้อมกับโบกมือ แหล่งข่าวของเราได้งาน แหล่งข่าวของเราที่อยู่ใกล้กับภูเขาทองจินจิงซานได้รายงานข่าวให้กับพวกเราแล้วในตอนนี้ม่านพลังของจินจิงซานได้หายไปแล้วครับสือวูหยาได้ยินแบบนั้นนะครับถึงกับต้องขมวดคิ้วด้วยความสับสน เกิดอะไรขึ้นกับจินจิงซานกันแน่ ท่านเจ้าสำนักตานปูโสกลับมาจากสุสานแห่งดาบแล้วข้าได้ส่งคนไปที่สุสานแห่งดาบในตอนนี้คนที่ข้าส่งไปพบว่าดาบมาในนั้นถูกยึดไปแล้วเย่ฉีชิงหยุดพูดชั่วครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดต่อ ดาบมาในตอนนี้อยู่ในมือของเจียงอาเฉียนสือวูหยาได้พูดขึ้นเฮ้ออาจารย์ที่ข้าเคยรู้จักไม่มีทางเลยที่เขาจะยอมยกดาบมาเล่มนั้นให้กับใครไปง่ายๆดูเหมือนว่าคนที่คอยช่วยเหลือจินจิงซานอยู่อย่างลับๆคงจะเป็นเจียงอาเฉียนไม่ผิดแน่ เจียงอาเฉียนเป็นหนึ่งในสามผู้คลั่งไคล้แห่งดาบ เขาถือเป็นคนที่ขี้ขลาดตาสะเขาถือเป็นหนึ่งในคนที่ขี้ขลาดตาขาว แล้วมันกลับเป็นเขาได้ยังไงกัน เย่ฉีชิงรู้สึกสับสนนะครับ รู้สึกว่าเรื่องนี้แปลกประหลาด สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันทีหลังพูด ซือวูหยานะครับ ได้สั่งให้สำนักแห่งความมืดตรวจสอบประวัติของเจียงอาเฉียนมาแล้ว แต่ถึงแบบนั้นไม่มีใครค้นพบอะไรเลย ราวกับไม่มีข้อมูลในสารระบบนะครับ เฮ้อเขาเป็นใครกันเหรอครับ เย่ฉีชิงถาม ซือวูหยานะครับ หันกลับมาและตอบอย่างเย็นชา องค์ชายลำดับที่สามหลิวเฉิน ฮะ องค์ชายลำดับที่สามแน่นอนครับจะไม่เย่ฉีชิงของเราตกใจได้ยังไง ซือวูหยานั้นเป็นคนที่ระมัดระวังมาโดยตลอดแม้ว่าจะเป็นคนมั่นใจมักแค่สักแค่ไหน ซือวูหยาก็จะเป็นคนเชื่ออยู่เฉพาะกับสิ่งที่มีหลักฐานเท่านั้น แต่เมื่อข้องเกี่ยวนะครับ และต้องเจอกับเจียงอาเฉียนบอกได้เลยว่ามันแตกต่างออกจากเรื่องอื่น แม้ว่าตอนนี้จะไม่มีหลักฐานอะไรเป็นรูปเป็นธรรม แต่ถึงแบบนั้นซือวูหยาก็มั่นใจมากนะครับ ว่าเจียงอาเฉียนจะต้องเป็นองค์ชายลำดับที่3แน่นอน ในตอนนี้พระราชสำนักยังคงมีช่วงเวลาที่ระหองระแหงกันอยู่ องค์ชายสองเป็นคนที่จุดประกายไฟทำให้พระราชวังเหือลุกเป็นไฟขึ้นมา ตัวเขาต้องการกำจัดทุกคนที่ต่อต้านต่อให้เป็นน้องชายของตัวเองก็ตาม หลายชีวิตถูกเผาเป็นเถ้าถ่าน แต่ถึงแบบนั้นกลับไม่มีใครเจอศพขององค์ชายสามหลิวเฉินเลย ถ้าหากเป็นแบบนั้นจริง แสดงว่าเขาคงหนีไปได้ เสือวูหยาได้พูดก่อนเอามือไขว้หลัง บางทีองค์ชายนั้นอาจจะถูกไฟเผาเป็นเถ้าถ่านก็ได้ แล้วนี่ขอรับเย่ฉีซิงสงสัยและถาม สือวูหยานิ่งเงียบ หลิวเฉินจากพระราชวังนะครับเป็นผู้ฝึกยุทธถ้าไม่มีเบื้องหลังที่ทรงพลังมากพอเป็นไปไม่ได้เลยที่หลิวเฉินนั้นจะถูกสังหารไป ตรวจสอบต่อไปขอรับ ท่านเจ้าสำนักศิษย์คนที่ห้าของจินจิงซานในตอนนี้นางยังคงอยู่ดูแลอัครมเหสีภายในวัง นางไม่ได้กลับไปที่จินจิงซาน ข้ากลัวว่าม่อลี่อาจจะทำอะไรนางก็เป็นได้ คิดหาวิธีเกลี้ยกล่อมให้นางกลับไปที่จินจิงซานเดี๋ยวนี้แต่อย่าสงสัยในคำสั่งข้าครับ หลังจากแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้องค์ชายที่สี่หลิวปิงได้กลับไปที่พระราชสำนักแล้ว องค์ชายที่สองได้เชิญชวนเขาไปล่าสัตว์ที่หลงเป่ยเพื่อเป็นการต้อนรับข้ากังวลว่าอัครมเหสีและศิษย์คนที่ห้าอย่างเจ้าเย่นั้น จะมุ่งหน้าไปหลงเปยเช่นเดียวกัน องค์จักรพรรดิคงอนุญาตให้พวกนางออกไปสูดอากาศเป็นแน่หลงเปยงั้นเหรอเป็นสถานที่ที่ดีสือวูหยารู้ได้ทันทีนะครับว่ามีลับลมคม เขาจึงได้จ้องมองไปดวงบนดวงอาทิตย์นะครับ และขอบฟ้าก่อนจะพูดขึ้นเฮ้อองค์ชายที่สองเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน ความปรารถนาของเขาคือการปกครองหลิวปิงผู้ที่สามารถควบคุมกองกำลังทหารได้สำหรับเขาหลิวปิงคือผู้สนับสนุนอันแสนสำคัญ เป็นธรรมดาที่องค์ชายที่สองนั้นจะต้องปกป้ององค์ชายหลิวปิง เย่ฉีชิงได้แต่เงียบๆนะครับสือวูหยาพูดต่อไปศิษย์คนที่ห้าถือว่าเป็นสมาชิกคนหนึ่งของราชวงศ์ นั่นแหละ เป็นสิ่งที่ข้ากังวลท่านเจ้าสำนัก การล่าจะเริ่มต้นเมื่อไหร่กัน เมื่อฤดูใบไม้ร่วงได้กลายเปลี่ยนเป็นฤดูหนาวกว่าจะถึงตอนนั้นคงจะราวๆ3 เดือนขอรับ องค์ชายสี่องค์ชายสอง องค์ชายสามและองค์หญิงจะปรากฏตัวอย่างพร้อมเพรียงกันเมื่อถึงตอนนั้นทุกคนนะครับจะได้รับการพิจารณาบอกได้เลยนะครับว่าอีเวนต์นี้บันเทิงแน่นอนศึกใหญ่ต่อไปสังหารเดือดนะครับองค์ชาย3องค์ชาย4องค์ชาย2แล้วก็องค์หญิงเจ้าเย่ของเรานะครับจะร่วมแจมด้วยบอกได้เลยว่าบันเทิงแน่นอนกับอีเวนท์ที่จะถึงนี้ เมื่อเอ่ยถึงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวนะครับซือวูหยาก็คิดอะไรขึ้นมาได้บางอย่างในบรรดาผู้ฝึกยุทธทั้งหลายนะครับที่มาถึงขั้นฟานไฮ มาถึงขั้นหนิงสือนะครับ หรือเหนือกว่านั้นได้คนเหล่านั้นไม่ได้รู้สึกอะไรถึงการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลแต่ในตอนนี้ตัวเขาได้สูญเสียพลังวรยุทธ์ที่เคยมีเมื่อช่วงฤดูใบไม้ร่วงมาถึงตอนนั้นอุณหภูมิต้องลดลงเป็นมากแน่ซือวูหยาหายใจก่อนจะพูดออกมาถ้าหากเจียงอาเฉียนเป็นองค์ชายสามจริงๆเขาคนนั้นจะต้องเป็นคนที่คอยดูแลศิษย์พี่ห้าแน่แต่เพื่อความปลอดภัยยังไงซะสำนักแห่งความมืดต้องเตรียมตัวที่จะยื่นมือเข้าช่วย ข้าเข้าใจแล้วเย่ฉีชิงคารวะนะครับก่อนที่จะถอยกลับมาอย่างเคารพในตอนนั้นผู้ฝึกยุทธชุดเทาอีกคนก็ได้ปรากฏขึ้น เขานั้นคุกเข่าท่านเจ้าสำนักศิษย์คนที่6ของจินถิงซานอยู่ที่นี่แล้วเอาละสิครับเย่เทียนซินมาทำไมสือวูหยาได้ฟังแบบนั้นดูเหมือนจะดูดีใจนะครับเขาได้เดินออกมาในกระท่อมนอกกระท่อมนะครับตัวเขาได้ทอดสายตาและจ้องมองไปที่เบื้องหน้าบัดนี้นั้นนะครับ ทิวทัศน์มันเต็มไปด้วยหมอกที่บดบังทัศนวิสัยของเขาชุดสีขาวผมสีขาวรองเท้าขาวเสื้อคลุมขาวสตรีที่งดงามอยู่ตรงหน้านะครับถือร่มขาวเอาไว้ในมือนิ้วของนางเรียวบางราวกับอัญมณีที่แสนงดงามหญิงสาวคนนี้กำลังเดินตรงมานางไม่ได้ก้าวช้าหรือเร็วจนเกินไปดูเหมือนว่านางกำลังเดินเล่นสบายๆนะครับ ในภูเขาแห่งม่านหมอกทั้งน้ำค้างหรือแม้แต่หิมะนะครับก็ยังดู สกปรกนะครับไม่อาจที่จะเทียบความงดงามกับสาวคนนี้ได้นางคนนี้นั้นนะครับเป็นอะไรที่มีสง่าราศีเป็นอย่างมากคนคนนี้ก็คือศิษย์พี่ของซือวูหยานะครับศิษย์คนที่6เย่เทียนซินนั่นเองซือวูหยาไม่รอช้านะครับ รีบคารวะจัวอี้ทักทายในทันทีซือวูหยาขอทักทายศิษย์พี่6เย่เทียนซินมองไปที่ซือวูหยาและพูดขึ้น ศิษย์น้องเจ็ดเกิดอะไรขึ้นกับพลังวรุษของเจ้ากัน ซือวูหยานะครับได้แต่ส่ายหัว นี่เป็นผลงานของผนึกมนตราจากท่านอาจารย์ อาจารย์งั้นเหรอ เย่เทียนซินขมวดคิ้วอ๋อมันเป็นการเข้าใจผิดกันนะศิษย์พี่ใหญ่นะต้องการที่จะทำลายสำนักแห่งความบริสุทธิ์พวกเราไม่คิดว่าท่านอาจารย์จะมาที่นั่นด้วย การที่อาจารย์มาพัวพันกับเรื่องนี้ เมื่อเห็นแบบนั้นข้าจึงอาสาที่จะเป็นนกต่อให้กับศิษย์พี่เพื่อทวงเวลา แต่ถึงแบบนั้นข้าก็ไร้ความสามารถ และได้โดนพลังผนึกมนตราของท่านอาจารย์เข้า มันก็แค่นั้น